สวัสดีครับ พวกเราโรงเรียนธนสิทธิ์อนุสรณ์พร้อมที่จะบันทึกสถิติกระโดดเชือกสามัคคีแล้วครับ
พวกเขาเริ่มเล่นที่เจ็ดสิบเอ็ดคนครับ และสามารถทำได้อย่างสบาย ครั้งที่สองครับเพิ่มสถิติเป็นแปดสิบคน แต่พลาดครับ ต้องมาลุ้นกับการเล่นครั้งสุดท้าย สถิติแปดสิบคน จะได้หรือไม่ครับต้องกระโดดให้ครบสิบครั้งครับมาลุ้นครับ สิบครั้งนะครับ สำเร็จครับโอ้โหวันนี้ธนสิทธิ์อนุสรณ์ครับสร้างสถิติไว้ที่แปดสิบคน
พวกเราทำสำเร็จแล้วค่ะ